ข้าวได้แล้ว
มีอะไรให้ยายกินแล้ว
จะกินอะไรเล่า
ไปดูกินข้าวอ่ะ
เอาลุกมาฮะ
คนหนึ่งเอาอะไรมาให้ยายกินนี่มาดูนี่
โอ้โห ลองที่จะเผ็ดไหม แกงปลาร้าปลาหลอกเนี่ย ที่ปลาช่อนทอด สำหรับพี่ดอกไม้ แข็งกันนะปลาเนี่ย ทอดไฟอ่อน เป็นไง เผ็ดนะ ไม่เผ็ดกินได้อืม ผัดผักกาดเนี่ยเลือกใบๆ ผัดผักกาดขาวก็อร่อย ใส่หมูใส่กุนเชียงนิ่มๆบีไป อืม มีกับข้าวด้วย อันนี้กับข้าวยีดอกไม้ก็มีแค่นี้ทุกคน อืม ผัดผักกาดขาวใส่หมูบดใส่กุนเชียง
อืม
มีแกงปลาร้าใส่หมูบด แกงปลาร้าเขาบอกไม่เผ็ดอ่ะไม่เผ็ดเหรอ อืม
พอแล้ว
พอละไม่กินแค่นี้นะ
อืม ไม่หิว
ไม่หิวกินนิดหน่อยสิ หน่อยไม่อร่อยเหรอ
มันไม่หิว
ไม่หิว กินได้สักคำสองคำนึง ลองท้องจะได้กินยาอืม ตักให้เนี่ยแข่งใจกินไปข้าวปลาหนาเกลือเนี่ย อืม จะได้กินยาได้จะกินข้าวน้อยมันกินยาไม่ได้มันกัดกระเพาะรู้ไหมเนาะ อืม อืม เดี๋ยวตักให้ เนี่ยตักกับข้าวอย่างนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยแบบผักกาดเนี่ยอร่อยกาดขาว กินผักท้องก็จะได้ไม่ผูก
แก
แกงปลาร้า กินได้ไหมเล่า ก็กินไปขำแล้วไม่ได้ กินไม่ได้ก็ไม่ต้องไปกิน กินผักกินปลาไป เนื้อปลาช่อนเนี่ย เนี่ยเนื้อปลาช่อนนิ่มๆบีให้แล้วเออเนี่ยตักกินไป อืม
ไม่เอาแล้วพอ
เนี่ยแหละพอ อีกสักหน่อยสิ
แล้วกินไม่หมด
หมดอืม อืม อืม กินนิดๆหน่อยๆผัดผักกาดแล้วก็เอาเนื้อปลาช่อนโรยไปยายเนี่ยเนี่ยเอออย่างเงี้ย กินเข้าไป กินให้มันได้แข่งใจกินมันไม่หิวก็กินกินกืนกืนมันไปตามเรื่องตามราวไป
กินไม่หมด
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรกินไปก่อนไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องฉันไม่ได้บังคับให้กินให้หมดเมื่อไหร่หรอก แต่อยากให้กินเยอะๆหน่อยรู้ไหมเล่า เดี๋ยวได้กินอยู่กินยานอนพักผ่อน อืมเพราะว่าข้างเช้าก็กิน อาหารเสริมไปแล้วแก้วนึงกินข้าวน้อยก็ไม่เป็นไรพอแล้วนะอืม
พอแล้ว พอแล้ว
อืมโอเค